การครับอ่าที่ผมฉีดสเปรย์กัญชงแล้วครับ ผมแล้วผมไปหาหมอเมื่อเมื่อวันที่สี่นี่เองครับแล้วเขาบอกว่า มันมันยังขึ้นเนี่ยครับ อย่างนี้หมายความว่าไงนะครับ
มันอะไรนะ
อ่าฉีดสเปรย์สเปรย์กัญชงแล้วครับ แล้วนี้ผมเป็นเบาหวานนะครับแล้วนี้เขาบอกว่า มันยังไม่ไม่ลงเลยครับยังขึ้นอีกครับ
แล้วฉีดฉีดไปกี่วันอ่ะเนี่ย
ฉีดไปตั้งแต่ อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับประมาณเนี่ยครับ
ต้องไปดูแลเรื่องอาหารค่ะไม่ใช่อยู่ๆสเปรย์กัญชงจะกดลงนะ อาหารการกินกินแบบไหนเอามาบอกอาจารย์มาดูซิอาหารเป็นหลักเลยนะคะ
อาหารการกินก็กินข้าวอย่างเดียวครับกับไอ้ขนมไม่กินนะครับ
ข้าวกินเยอะไหม
อะไรนะฮะข้าวข้าวก็กิน เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ
อืมท่านผิดเรื่องอาหารค่ะ
ชามอะ
ตัวนี้อย่าอย่าอย่าถามว่าฉีดสเปรย์กัญชงนั้นน้ำตาลลดเด็ดขาดนะ เพราะอาจารย์บอกแล้วการฉีดสเปรย์กัญชง ท่านต้องปฏิบัติโดยเฉพาะเบาหวานเรื่องอาหารเป็นเรื่องหลักเลย ถ้าไม่เคลียร์ชัดเรื่องอาหารอย่าหวังเลยว่าน้ำตาลจะลด นะแต่ถ้าเกิดท่านเคลียร์เรื่องอาหารชัดแล้วแล้วใช้หลักปฏิบัติทุกอย่างน้ำตาลจะลดนะคะเพราะฉะนั้นน้ำตาลตอนนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ตอนตอนนี้มันก็ขึ้นประมาณ เท่าไหร่นะเดี๋ยวดูนะครับแป๊บนึง ความความดันขึ้นร้อยหกสิบแปดแล้วก็ขีดเก้าแปด
ทั้งความดันทั้งความดันทั้งน้ำตาลจะขึ้นหมดเลยถ้าเกิดเราผิดเรื่องอาหารเดี๋ยวอาจารย์ไล่เรื่องอาหารดูนะเราจะได้ไปปรับใหม่นะคะ
ครับ
ถ้าไม่ปรับอาหารอะไรก็ช่วยไม่ได้ที่อาจารย์บอกตลอดเวลาแล้วนะคะ ไม่มีไม่มีไม่มีอาหารเสริมตัวไหนถ้าเราไม่ปรับหนึ่งถึงห้าที่จะช่วยเราปลอดภัยนะคะ
ครับอาหารมื้อกินปกตินะกินพวกผักพวก พวกอะไรผัดผัดอะไรอย่างเงี้ยฮะแค่นั้นเองครับ
อ่าเออโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะถามดูที่ตอนเช้ากินอะไรตอนเช้ากินอะไรคะ
ตอนเช้าก็กินข้าวครับกาแฟไม่ได้กินเลยครับ
ข้าวกินประมาณกี่จาน
อ๋อสองชามครับ
เออนั่นแหละแล้วก็เช้าเที่ยงเย็นไหม
อ๋อเที่ยงไม่ได้กินครับบางทีหิวก็กิน
เย็นน่ะเย็นกิน
พวกพริกแกงขนมปังครับ
เย็นกินกี่จาน เย็นกินกี่จานคะ
กินเย็นต้องกินสองชามอะครับแค่นั้นครับ
สองชามอาหารที่กินกับข้าวเป็นอาหารประเภทไหนคะ
อาหารเป็นแกงบ้าง กะทิบ้างหมูทอดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครบหมดอาหารสีดำทีนี้เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะเครื่องดื่มที่มีรสหวานกินอะไรบ้าง
รสหวานไม่มีอะไรเลยครับไม่กินอะไรครับกินแต่น้ำเปล่าครับ
ผลไม้ที่สุกและหวานล่ะคะ
อ๋อก็ไม่ได้กินเลยครับ ช่วงนี้ไม่มีเงินกินนะไม่ได้กินเลยครับ
ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอาหารในแต่ละมื้อของท่านท่านลองมาพิจารณานะข้าวนี้คือเป็นแป้งแล้วก็น้ำตาล นะคะท่านคงทานข้าวเยอะแน่นอนเลย
อ๋อข้าวกินข้าวกล้องครับ อ๋อกินข้าวเยอะกัน
แล้วสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมยังทานหมูทอดอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อทานทานอยู่ครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรกินนะครับ
อืม
ก็เลยกินหมูทอดไปก่อนครับ
คือท่านยังผิดเรื่องอาหารเข้ามาฟังอาจารย์หลายวันแล้วยังเนี่ย
อ๋อหลายวันแล้วครับตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยครับผมเข้าใจครับแต่ผมไม่ไม่มีเงินกินนะครับ
ไม่มีเงินกินเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้เลยนะถ้าไม่แก้เรื่องอาหารไม่มีกัญชงตัวไหนที่ฉีดเข้าไปแล้วน้ำตาลจะลด
ครับ
นะ เพราะ
อ๋อครับ
หนึ่งท่านต้องลดข้าวนะ ลดข้าวและอาหารนี่มาปรับเป็นปลา
ลดข้าวและอาหาร
ปรับเป็นปลาค่ะเพราะว่า ท้องผูกไหมท้องผูกไหม
อ๋อ ท้อง ก็ไม่ผูกนะครับ
ถ่ายทุกวันไหม
ครับถ่ายทุกวันครับ
อ่าถ่ายทุกวันอาหารแต่ละมื้อนี่คือท่านผิดแน่นอนเลยถ้าไม่ผิดนี่ไม่มีทางที่น้ำตาลจะสูงขนาดนี้นะคะ
อ๋อครับ
หนึ่งข้าวท่านท่านต้องลดเลยข้าวมันคือแป้ง แป้งถ้าเกิดมันเกินสองจานมันเกินแน่นอนเลยแป้งอะค่ะแล้วตอนนี้ข้าวเวลากินเนี่ยนะคะมัน
อืม
มันมันซื้อซื้อก็มากินหรือเปล่าข้าวสารอะ
อ๋อข้าวสารซื้อมาหุงเองครับผมเป็นข้าวกล้องอะ
ก็นั่นแหละมันมันเป็นข้าวขาวที่ขัดแล้วก็มีแป้งกับน้ำตาลสูงมากตอนนี้อะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทาน
อ๋อไม่ใช่ ผมกินข้าวกล้องครับ
อ่าข้าวกล้องก็เหมือนกันแต่กินเยอะสองจานแล้วทีนี้ก็เวลากินกับอาหารก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกและน้ำนมเลยมันยังไม่ได้เป็นโซนสีขาวเลยที่อาจารย์สอนผักได้กินบ้างไหม
อืม อะไรนะครับ
ผักผักได้กินบ้างไหม
อ๋อ กินบางมื้อครับ
คือคืออาหารลองดูดิโซนที่ท่านกินอ่ะเออหมูเนื้อทอดแกงกะทิที่อาจารย์ได้ยินนะแล้วก็ข้าวสองจานนั้นแหละคือเขาเรียกว่าตัวที่สะสมในร่างกายของเราเพราะมันจะล้นแป้งไปดูนะคะข้าวลดลงเวลาล้นเสร็จแล้วตัวนั้นแหละมันจะแปลงเป็นน้ำตาลแล้วก็บอกว่าไม่มีจะกินแต่กินหมูทอดคือเปลี่ยนเป็นปลานะคะเปลี่ยนเป็นปลาแล้วอย่าใช้กระบวนการทอดทอดนี่จะทำให้เส้นเลือดมันอักเสบความดันก็ยังสูงขึ้นนะคะก็เปลี่ยนเป็นเขาเรียกว่านึ่ง
อ๋อครับ
นะหรือแกงก็ได้ นะคะ แล้วก็แกงแกงส้มต้มยำอย่ากะทิคือที่พูดออกมาทั้งข้าวทั้งหมูทอดทั้งแกงกะทิคืออาหารโซนโซนที่จะโซนป่วยหมดเลยนะคะเห็นไหมคือเรายังไม่เข้าใจชัดไงถ้าเกิดชัดนี่คือลดเร็วมากเลยค่ะนะลองปรับนะคะลองปรับเครื่องดื่มรสหวานตัดให้หมดเลยมาทานน้ำก่อนข้าวลดลงนะคะแล้วทานกับปลานะคะปลาอย่าอย่าไปใช้กระบวนการทอด นะแล้วก็ผักที่ผักพื้นบ้านกินสดนี่แหละ อ่าทานให้เยอะให้หลากหลายทำแค่นี้เลยค่ะน้ำตาลลดทุกรายมันมันจะเพิ่มจากไหนคะตรงนี้คือมันมันแป้งข้าวยังสองข้าวยังสอง สองอยู่เลยนะคะเพราะฉะนั้นท่านใช้สเปรย์กันชงถึงใช้เป็นเดือนมันก็ยังไม่ลดหรอกค่ะนะ
อ๋อครับ
ท่าน
เอาเป็นปลาปลานึ่งเหรอครับหรือไงครับดีครับ
อะไรนะคะ
ถ้าทานทานทานปลานึ่งดีกว่าปลาทอดใช่ไหมครับผม
เออปลาทอดทานมันเป็นไขมันที่ไม่ดี ปลานึ่งหรือว่าแกงก็ได้ค่ะ
ครับ
แกงส้มต้มยำนี่ได้หมดเลยนะ
อ๋อแกงส้มทานครับแกงส้มทานครับ
อ่าไปปรับใหม่แล้วก็มาลาอาจารย์ด้วยนะ
ต้มยำก็ทาน
ไปปรับใหม่เลยนะ
ครับผมแกงส้มต้มยำปลาทอดได้ใช่ไหมครับ
อ่ะปลาทอดไม่ได้ค่ะ อย่าปลาทอดอีกปลานึ่ง
อ๋อ ก็เป็นปลานึ่งใช่ไหมครับอ๋อครับผม
อ่าปลานึ่งเรามาปรับเป็นปลาดูแล้วก็ทานผักเยอะๆผักพื้นบ้านแล้วก็ข้าวลดลงนะคะ อย่าใช้เครื่องดื่มที่มีรสหวานเข้ามาฟังนะคะ
อ๋อ
แล้วก็โอ้จะปรับน้ำตาลได้เร็วมากเลยนะ
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับต้องต้องเอาเอาข้าวน้อยลงหน่อยเอาจานเดียวพอใช่ไหมครับ
เอาข้าวข้าวตัวร้ายเลยค่ะ ข้าวถ้าเกิดเยอะตัวน้ำตาลเลยนะคะ
อ๋อก็ข้าวเอาแค่จานเดียวพอใช่ไหมครับ
เห็นไหม อ่าจานเดียวก็พอแล้วสองทัพพีก็พอแล้วลดข้าวเลยค่ะ ข้าวตัวร้ายเลยนะ ที่น้ำตาลไม่ลดความดันไขมันไม่ลดข้าวตัวร้ายเลยนะ
อ๋อครับผมครับผมไม่เข้าใจตรงนั้นครับ
อ่าแสดง แสดงเราผิดที่ข้าวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับผมผิดที่ข้าวเลยครับผมส่วนใหญ่
อ่าไปแก้ไปแก้นะไม่มีไม่มีหรอกค่ะ ถ้าเกิดฟังอาจารย์แล้วถ้าเกิดปฏิบัติถูกนะไอ้มาโค้ดแบบนี้อะค่ะ เป็นสิ่งที่ดีต้องขอบคุณนะคะ บางคนก็คืออาหารผิดนั่นแหละค่ะ มันก็เลยไม่ลงลองไปปรับใหม่นะ
ครับผมขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ
จ้า อ่าเดี๋ยวขอเชิญอาจารย์วิสุทธ์ต่อเลยนะคะ
ผมจะปรับ